ผมคุณอนันต์เนาะอายุ60 ปีเป็น ต่อม รักษามาหลายปีแล้ว4 ปี5 ปีไม่หาย แล้วต่อมลูกหมากโต แล้วปวดหลังตึงหลังไม่หมด แล้วมาเจอตัวเนี้ยฮีโร่เนี่ยมาเปิดเจอใน เฟซบุ๊กอะไรเขานี่แหละเจอแล้วลองมาซื้อกินดู ทีแรกก็เยี่ยวกับกระปอยมาเยี่ยวไม่ออกฉี่ไม่ออกพอกินฮีโร่ไปได้แผงฉี่ออกผมนี่ไม่เคยเชื่อเลยว่ายาตัวนี้ว่าโอ้ไม่เชื่อหรอกแต่ก็ลองกิน
ก็คือผมจะมีปัญหาทางด้านการฉี่นะครับ ฉี่เหลืองฉี่ มีกลิ่นเหม็นฉี่ติดขัดนะครับ ฉี่กระปิดกระปอยนะครับ แล้วก็ยังมีการเจ็บลำกล้องเมื่อเวลามีการฉี่นะครับ พอผมมีปัญหาผมก็เลยมารู้อีกทีว่าปัญหาอาการนี้ก็คืออาการโรคของเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่งอาการต่อมลูกหมากมาส่งผลไปถึงน้องชายผมเนี่ยนะครับ ผมมีความทุกข์ใจมากนะครับ ผมตัดสินใจเดินทางเข้าไปหาหมอนะครับ เพื่อให้ดูว่าอาการนี้คืออะไรนะครับ หมอก็ได้ให้ยามารับประทานบ้างนะครับ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งผมได้ดูทีวีรายการฮีโร่นะครับ เป็นสินค้าดีมีมาตรฐานระดับโลกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ แล้วก็พอผมทานไปสักประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะฮะ น้องชายผมก็ฟื้นตัวคืนมา ตอนนี้ผมรับประทานมาแล้วประมาณ3 เดือนนะครับ อาการพวกฉี่เหลืองเยี่ยวขัดปัสสาวะมีกลิ่น ตอนนี้น้องชายผมทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ฮีโร่นะครับ
ก็มีปัญหาสุขภาพไปหาหมอก็กินแล้วมันก็บ่มีบ่ดีขึ้นนะครับก็เลยได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพิ่นเอามาให้ฮีโร่นะครับ หลังจากที่กินไปนะครับ อาการที่มันสิดีขึ้นคือการเหี่ยวนะครับเหี่ยว กับเหี่ยวพุ่ง เหี่ยวดีขึ้นนะครับบ่แม่นว่ากินเม็ดเดียวเหี่ยวออกได้นะครับ มันก็ผมก็กินมาเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นนะครับเหี่ยวพุ่งเหี่ยวพุ่ง แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพนี่สิดีขึ้น การเข้าห้องน้ำของหยังก็เป็นดีขึ้นกว่าที่บ่ทันได้กินจักเทื่อนะครับ หลังจากที่กินมาแล้วก็ยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ของเพิ่นนี่ดีอีหลีนะครับฮีโร่นะครับก็มันก็มีอีกอย่างนะครับ ที่ได้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับฮีโร่ก็คือเฮ็ดให้ความเป็นหนุ่มเนี่ยขึ้นมาขยับความเป็นหนุ่มขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่คนที่ปรารถนาก็คืออยากคืนความหนุ่มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าถ้าชีวิตครอบครัวถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไปนี่รับรองว่าไปไปมันแท้นะครับถ้าได้ความคืนความเป็นหนุ่มมาเนี่ยชีวิตครอบครัวต้องอยู่กันไปตลอดนะครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่อยู่กับชีวิตของครอบครัว ทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ เอาเสมียวเนาะ